สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐนะคะจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นรถสีดำสวยๆดุๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นโฉมเมนเชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะ หกกไก่นหนู ห้าสามศูนย์สาม กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างนะเรา warranty ให้เลย เรารับประกันให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างนะคะ เรารับประกันให้เลยนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด เอ นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง สอง จุดกันเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรของนัท ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ รีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ นัทยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าของเราเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเขาเป็นรถหน่วยงานเนาะปลดระวางมานะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานก็คือเขาเข้าเช็คระยะเข้า maintenance ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ เราสามารถตรวจสอบประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะแอร์ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะ เบาะก็รองรับกับสรีระผู้นั่งเลยนะคะ สวยๆ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เปิดไม่เปื้อนนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลกันเลยนะคะ ของเราคัดเกรดคัดคุณภาพแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้สองรูนะคะ ภายในเนี่ยยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ รับรองว่าได้คันนี้ไปนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเขาก็กว้างๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ สี่ห้า ใบเลยนะคะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าด้านล่างนะคะ ก็มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์ให้แล้วนะคะ แม่แรงเดี๋ยวเราเอามาใส่ให้นะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ด้านหลังจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ แอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สอบถามได้ทุกข้อมูลที่ลูกค้าสงสัยเลยนะคะ นัดยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ คันหน้านะคะ คันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ